สิ่งที่คุณผู้ชมได้ชมนั้นก็คือเรื่องราวของช่างทำรองเท้าท่านหนึ่งนะคะที่ได้เคยรับใช้เบื้องพยุคลบาทในการซ่อมฉลองพระบาทและทำฉลองพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะในเช้าวันนี้ค่ะเราจะพูดคุยกับช่างท่านนี้ก็คือช่างไก่เพราะว่าเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษานี้ก็ถือว่าเป็นวาระประจวบเหมาะ
ครับ ครับ
ที่จะได้ทำฉลองพระบาทใหม่อีก4คู่ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยค่ะ
และวันนี้นะครับทางรายการของเราขออนุญาตนะครับที่จะจัดแสดงฉลองพระบาทที่ช่างท่านนี้นะครับกำลังจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในวันพรุ่งนี้นั่นเองมาจัดแสดงในรายการของเราก่อนเลยนะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้เราอยู่กับช่างไก่นะคะคุณสอนไกรแน่นศรีนินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับช่างไก่ครับ เมื่อสักครู่เป็นภาพแห่งความประทับใจนะครับที่เกิดขึ้นที่ช่างไก่ได้มีโอกาสรับใช้เบื้องพระยุคลบาทต้องถามถึงฉลองพระบาททั้ง4คู่ที่ช่างไก่จะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมก่อนนะครับว่าช่างไก่มีความตั้งใจอย่างไรในการทำฉลองพระบาททั้ง4คู่นี้ครับ
ค่ะ
ครับ ก็ช่างไก่มีจิตสำนึกแบบว่า ถวายที่จริงก็ถวายไม่ได้กำหนดอะไรนะฮะ
ครับ
ก็พอดีโอกาส ประจวบเหมาะกับ 5 ธันวาเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ค่ะ
ครับ
ช่างไก่ก็พอดีก็เลย จัดถวายช่วงนี้นะฮะ
ค่ะ ฉลองพระบาททั้ง4คู่เห็นว่ามีความแตกต่างกันด้วยอยากจะให้ช่างไก่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ อย่างคู่แรกที่เปิดส้นนี้นะครับ
ครับ
เป็นรองเท้าเดินบนบ้าน
ครับ
ครับ
คือสวมใส่สบายหน่อย
สวมใส่สบายนุ่มเบา
ครับ และอีก3คู่ล่ะครับช่างไก่ฮะมีความแตกต่างกันอย่างไรเพราะว่ารูปร่างลักษณะก็แตกต่างกัน
อีกสาม
ใช่ค่ะ
ด้วย
คู่เป็นรองเท้าทรงงานโดยเฉพาะ
ครับ
อ๋อ
แต่ส่วนสีขาวนั้นสำหรับกับชุดขาวนะครับ
ครับ
ค่ะ
คู่สุดท้ายล่ะครับเห็นบอกมีความพิเศษด้วยครับ
คู่สุดท้ายนั่นก็คือ ทรงงานเหมือนกันแต่ว่า ใช้สะดวกในการใช้ใหญ่แปะ
ครับถามถึงความพิถีพิถันแล้วก็วัสดุที่ช่างไก่เลือกมาใช้ในการทำฉลองพระบาทครั้งนี้
ครับ แน่นอนก็ ทุกอย่าง ต้องตั้งใจสรรหาสิ่งที่ดีที่สุด
ครับ
มาทำนะครับ
ค่ะ
เบาที่สุด
ครับ
ค่ะเป็นวัสดุอะไรคะ
เป็นวัสดุอะไรฮะ
วัสดุก็คือหนังแกะนะครับ
ครับ
ค่ะ
มีโทรศัพท์เข้ามาพอดีนะครับเป็นวัสดุ
ใช่ค่ะ
ฮัลโหล
หนังแกะนะครับก็เป็น
กำลังเข้ารายการนะ
ช่างไก่บอกกำลังเข้ารายการอยู่นะครับ
ค่ะ สดๆเลยนะคะวันนี้ช่างไก่ได้รับเกียรติสละเวลามาแล้วก็ตั้งใจมาที่จะนำเสนอเรื่องราวแห่งความภาคภูมิใจนะคะ
ครับ
พูดถึงรองเท้าฉลองพระบาททั้ง4คู่นี้มีความแตกต่างทั้งเรื่องการใช้งานวัสดุก็เป็น
อืม ครับ
วัสดุชั้นดีเลย
ดีที่สุดนะครับ
ครับ ดีที่สุดคือหนังแกะใช่ไหมฮะ
ครับ
ทำไมถึงเลือกหนังแกะครับ
ก็เป็นหนังที่นุ่มยืดหยุ่นง่ายสบายสวมใส่สบายสำหรับผู้สูงอายุนะครับ
ครับ
ค่ะระยะเวลาล่ะคะในการทำฉลองพระบาท
ก็ประมาณเดือนรวมๆนะ
ครับเดือนรวมๆนะครับนอกจากพิถีพิถันเรื่องวัสดุอุปกรณ์แล้วความตั้งใจที่ช่างไก่ใส่เข้าไปเราใส่อะไรเข้าไปคิดอะไรขณะที่ช่างไก่กำลังทำฉลองพระบาทแต่ละคู่แต่ละชิ้น
ครับ ก็รู้สึกว่า สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ
ครับ
ท่านทรงงานหนักมาโดยตลอด และ ก็ท่านไม่เคยบ่นว่าเหน็ดเหนื่อยแต่เราก็เหนื่อยแทนคราวนี้เราจะ มีอะไรที่ดีที่สุดสำหรับ ชีวิตของเราเราก็ พร้อมที่จะถวายนะครับ
ครับ
ค่ะ
ย้อนกลับไปหน่อยครับช่างไก่ครับช่างไก่ทำรองเท้าทำฉลองพระบาทถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากี่คู่แล้วครับ
ก็รวมๆแล้วถวายใหม่นี่นะครับก็รวม4คู่นี้ก็คงจะเป็น15คู่
ครับ 15 คู่
11 คู่ก็ผ่านไปแล้ว
คือทำถวายใหม่แต่ก็มีส่วนที่ซ่อมฉลองพระบาทของพระองค์ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อยากจะย้อนไปสักนิดหนึ่งนะฮะเล่า
ย้อน
ค่ะ
เหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของช่างไก่เลยวินาทีแรกที่ได้สัมผัสฉลองพระบาทที่ส่งซ่อมเนี่ยครับ
ครับ ครับ ก็ ครับ ก็เป็นเรื่องที่ ช่างไก่ก็ไม่เคยคาดคิดอะไรหรอกครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่เหนือความคิดของช่างไก่นะครับก็อยู่ๆวันหนึ่งก็ช่างไก่ก็เปิดร้าน
ครับ
ธรรมดาแต่ว่า พอประมาณ9 โมงกว่าๆเห็นจะได้ประมาณนะครับ
ครับ
สังเกตเห็นรถตู้มาจอดตรงข้ามหน้าร้านก็ ปกติธรรมดาลูกค้ามารถมาอะไรแต่ว่า ตรงนี้ที่วันนั้นคู่แรกที่เจ้าหน้าที่นำมานั่นก็คือมารถตู้
ครับ อือฮึ
พอเห็นเขาสังเกตเห็นเขาเปิดประตูออกมาแล้วก็ ประคองอย่างทนุถนอม
ครับ
มายังไง
แล้วมาอย่างนี้นะครับแต่ว่า
ครับ
เป็น อยู่ในถุงผ้าลายตะก๊อตเราก็ไม่มองเห็นนะฮะ
ครับ
ค่ะ
พอมาวางที่โต๊ะเขาก็ก้มลงกราบแล้วก็ ไม่รู้ไอ้ปากก็ เจ้าหน้าที่เขาก็พูดว่าไม่รู้ซ่อมได้หรือเปล่า
อืมครับ
ค่ะ
เอาแล้วก็ถามผมก็ถามว่า เอาอะไรมาให้ผมอะ
อะฮะ
ฉลองพระบาท สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอะไรนะอะไรอย่างงี้ครับ
ครับ
ผมด้วยความสงสัยก็ รองเท้าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโอ้เราก็ขนลุกสู้เลยว่าตอนนั้น
ครับ
แต่นึกในใจอ่ะเพราะเรามันไม่พูดออกมาอะไรออกมาก็มีความรู้สึกแบบนั้นแล้วก็
ครับ อือฮึ
อะไรบอกตัวเองในใจว่าเอาแล้ววะ
<chuckles> ครับ
เอา
เอาแล้ววะอะไรครับ
แล้ววะเลยพูดแบบเราๆนะเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเข้ามาในบ้านเราแล้วอะไรดีใจมากครับ
ครับ อือฮึ
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่เคยคิดไม่เคย ก็ไม่เคยอะไรผมคิดคุณ ท่านทั้งหลายก็
ครับ
คิดเอาเองแล้วกันว่าถ้าเป็นท่านนะครับ
เรียกว่าเป็นเรื่อง
ครับ
ก็
สูงสุดเลยนะคะ
ครับก็คิดอย่างนั้น พอเขาออกมาเอาออกมาไม่รู้ซ่อมได้หรือเปล่าผมไม่ลังเลหรอกบอกว่าซ่อมได้
ครับ อืมครับ
ค่ะ
รู้ว่าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ซ่อมได้แต่นานหน่อยนะ
ครับ ครับ
ผมก็บอกว่านานหน่อยนะเขาบอกไม่เป็นไรขอให้ซ่อมได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อือฮึ
ที่จริง ผมก็ซ่อมไม่นานหรอก
ครับ
แต่ผมบอกนานหน่อยเพราะอู้กินบอลในลักษณะจะให้
ครับ
อยู่กับร้านเรานานๆนะครับ
อ๋อเพื่อความเป็นสิริมงคล
ใช่
นะครับ
มันเป็นเรื่องที่ ไม่รู้จะไปเอาที่ไหนไปค้นหาก็ไม่ได้ไปซื้อ
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรเงี้ย
ครับ
ช่างไก่คะแล้วลักษณะของฉลองพระบาทที่ได้เห็นวันนั้นลักษณะเป็นยังไงบ้างคะ
ผุก่อนเลยครับคือ
ครับ
รอบๆริมหลุดหมด
ครับ
ถ้าเป็นเรา สวมใส่ลงไปมันก็หลุดลงไปข้างล่าง
ครับ
แต่หลุดหมดจริงๆนะครับผมดูแล้วมันโอ้ยแล้วก็
อือฮึ
นี่ถ้าเป็นของเศรษฐีมีเงิน อะไรเขาก็ทิ้งไปแล้วล่ะแต่
ครับ สิ่งที่ท่านช่างไก่เนี่ยได้เรียนรู้จากฉลองพระบาทที่ชำรุดนั้นคืออะไรที่เป็นการเรียนรู้เข้าสู่ชีวิตของช่างไก่เลย
ก็เป็นเยี่ยงอย่างที่ดีนะครับ
ครับ
คล้ายๆว่า พระองค์ท่าน รองเท้าเนี่ยก็ เก่าเสียจนประมาณ30กว่าปีได้นะผมว่านะสังเกตดู
ครับ
แล้วก็พระองค์นำมาซ่อมใช้ใหม่ ผมก็แปลกใจว่าทำไมถึงพระองค์ท่านถึงทำถึงขนาดนี้แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าท่านทรงโปรดมากนะฮะ
อืมครับ
แล้ว ก็คง เราแปลในทางที่ดีก็คงจะเป็นลักษณะท่าน สอนพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านด้วย
ครับ
ลักษณะการพอเพียง พออยู่พอกินอะไรทั้งลักษณะนี้มันรวมอยู่ในนั้นหมดอะผมว่านะผมคิดเอง
ค่ะ
ครับ
<laughs> ก็เลย เราก็ดูเยี่ยงอย่าง และช่างไก่ก็เอามาปฏิบัติจน เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับดีขึ้น
ก็คือเรื่องราวของ เศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า ถ้าเรารู้จักใช้รู้จัก ทำอะไรเนี่ยทุกคนก็อยู่เป็นสุขได้
ครับ
ในด้านเศรษฐกิจพอเพียงนี้นะ สำเร็จ
ครับ
ทุกคนมีหน้าที่อะไร ทำอาชีพอะไรก็ไปปรับใช้ในอาชีพนั้นๆนะ
ครับ
ช่างไก่ก็ทำ
ครับช่างไก่ครับก็อะไรฮะ
<laughs> ก็ดีขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ช่างไก่ครับท้ายสุดตรงนี้ช่างไก่อยากจะ บอก อะไรอยากจะแสดงความรักต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างไรบ้างฮะ
ก็คงพูดว่า ขอ ให้สังคมคนไทยทุกคนทุกชาติศาสนา มาช่วยกันทำความดีถวายเพื่อเป็น สิริมงคลต่อพระองค์ท่าน ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญและยิ่งยืนนานต่อไปนะครับ
ครับ
ค่ะในฐานะประสบกนิกรคนไท่ยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกหนึ่งคนสิ่งที่ทำได้ก็คือเราทำความดีของเรา
ใช
ครับ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดด้วยนะคะวันนี้เราได้ร่วมพูดคุยกับเจ้าของร้านกอเปรมศิลป์ค่ะช่างไก่สอนไกรแน่นศรีนินเป็นประโยชน์มากๆนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวแห่งความประทับใจในฐานะประสบกนิกรไทยที่มีโอกาสได้รับใช้ถวายเบื้องพระยุคลบาทนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ต้องบอกว่าหลาย ๆ คนถ้าอาจจะไม่ได้มีโอกาสใกล้ชิดแบบนี้ แต่ก็ต้องบอกว่าเราทุกคนก็สามารถร่วมทำดีเพื่อถวายแก่พ่อหลวงของเราได้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้นะครับก็ถือว่าหมดเวลาของรายการเช้าข่าวชัดแล้วนะครับก็ลาคุณผู้ชมไปด้วยความประทับใจกับช่างคนหนึ่งที่เคยยกฉลองพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทูลเกล้าไว้เหนือหัวแล้วก็กลายเป็นคนดีที่เป็นตัวอย่างของสังคมด้วยนะครับวันนี้พวกเราทุกคนลาคุณผู้ชมเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ